Four, three, two, one.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับการประเมิน นาย pongsanchai ปวรรณา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วน จำนวน สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด ห้าสิบสี่ คน สอง มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมและหลากหลายกับนักศึกษา สาม มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ สี่ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน ห้า นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สองร้อย ชั่วโมงขึ้นไป หก นักศึกษาร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต เจ็ด มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม แปด มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน เก้า มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา สิบ มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา สิบเอ็ด มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย สอง กิจกรรมต่อภาคเรียน สิบสอง มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน สิบสาม มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้เรียนที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลัง สี่ ภาคเรียน มีทั้งหมด แปด คน จบ แปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบสาม คน เข้าสอบ สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาบังคับ เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุด ศูนย์แปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละร้อย นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละร้อย นำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเอง สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละร้อย นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนสังคม สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละร้อย นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลหนองบัวสันตุ มี ห้า รายการ ดำเนินการกิจกรรมตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการเมื่อเทียบกับเป้าหมายเกินค่าเป้าหมายทุกโครงการ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย เจ็ดสิบห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยเจ็ด คน สอง บ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน สาม ส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่ รถโมบาย ค่าเป้าหมาย เก้าสิบ คน ทำได้ เก้าสิบเจ็ด คน สี่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย สิบสอง คน ทำได้ สิบสอง คน ห้า อาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย สอง คน ทำได้ สอง คน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลหนองบัวสันตุ ได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการเข้าร่วมกิจกรรมที่ภาคีเครือข่ายจัดขึ้นในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ สอง โครงการสมรรถนะกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ สาม โครงการ สมาร์ทแมป สี่ โครงการอาสาสมัครกศน ห้า โครงการกศน.ปักหมุด เอ็ม เค Care หก โครงการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน เจ็ด โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต แปด วิจัยในชั้นเรียน เก้า โครงการดิจิทัลชุมชน สิบ หนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรม สิบเอ็ด โครงการจิตอาสา สิบสอง โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center สิบสาม โครงการสถานศึกษาสีขาว สิบสี่ ไลน์บอร์ดแชทในการช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี กศน.ตำบลหนองบัวสันตุ ได้จัดทำ Best Practice การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับประเทศ เรื่องกระติบข้าวเหนียวมหัศจรรย์ ผลลัพธ์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดแข่งขันโครงงาน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ผู้ช่วยงานพัสดุ สอง จัดกิจกรรมและสรุปการจัดโครงการบริหารจัดการขยะชุมชน สาม โครงการการป้องกันและเสริมสร้างความเข้าใจต่อสถาบันหลักของชาติ สี่ รายงานส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ห้า รายงานการจัดกิจกรรมจิตอาสา หก กรรมการคณะกรรมการ สสปชต ระดับตำบล เจ็ด เป็นครูที่ปรึกษานำนักเรียนร่วมประกวดโครงงาน แปด รายงานข้อมูลหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้สู่ความยั่งยืน เก้า ผู้ดูแลระบบปักหมุดเยี่ยมบ้าน เอ็ม เค Care สิบ ประชุมและอบรม